เทศบาลนครแม่สอดประชุมปิดโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดรับสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ค่ะ
ที่ห้องทำงานนายกเทศมนตรีนครแม่สอดชั้น 2 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล เพื่อรับมือการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 พื้นที่รอบนอก โดยมีนายกันกันนิน นายสุวิทย์คามณีวงศ์ นายกรณพงษ์คงปาน รองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ด้วยคำสั่งจังหวัดตากว่าด้วยเรื่องมาตรการป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 พบผู้ติดเชื้อคนไทยและแรงงานชาวเมียนมาจำนวนมาก และได้แพร่กระจายไปยังผู้สัมผัสใกล้ชิด ในพื้นที่ชุมชนแรงงานเมียนมาและสถานที่โรงงานบริษัทนอสตาเมนูแฟคเจอริ่งจำกัด บริษัทนอสตาแอปพาเรลจำกัด และบริษัท CC&C Garment จำกัด ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ 2 ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด รวมทั้งยังพบผู้ติดเชื้อเป็นบุคลากร ในโรงเรียนแม่กุวิทยาคม เทศบาลนครแม่สอดได้ตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตของนักเรียน รวมไปถึงบุคลากรในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลนครแม่สอดทั้ง 11 แห่งมาโดยตลอด และเพื่อป้องกันควบคุมและลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าว เทศบาลนครแม่สอดจึงขอปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ ตามแนวทางของกระทรวงศึกษาธิการระหว่างวันที่ 28 ถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 โดยโรงเรียนจะเปิดทำการเรียนการสอนในวันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคม 2564 ทั้งนี้ให้สถานศึกษาจัดการเรียนการสอนแบบทางไกลหรือทางอิเล็กทรอนิกส์ และมอบหมายงานให้แก่นักเรียนตามความเหมาะสม เพื่อความต่อเนื่องในการจัดการศึกษา ทั้งนี้ขอให้แต่ละสถานศึกษาในสังกัดนครแม่สอดทั้ง 11 แห่ง ได้ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดจากประกาศของกระทรวงสาธารณสุข และให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด จึงประกาศมาเพื่อทราบ และให้สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดทุกแห่ง ถือปฏิบัติโดยทั่วกัน